ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งมีชื่อว่าข้าวหอม เธอเป็นหญิงสาวอ้วนกลม เธอมักจะเจอเพื่อนแกล้งและไม่มีเพื่อนเล่น
ไม่เห็นจะสวยเลย
เธอเสียใจมาก และตั้งแต่วันนั้น เธอก็ตัดสินใจไม่ไปโรงเรียน วันๆ เธอไม่ทำอะไร ได้แต่กินแล้วก็นอนอยู่หน้าทีวีตัวโปรด ผู้เป็นแม่ได้แต่มองอย่างเป็นห่วง แล้ววันหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจเข้าไปคุยกับลูกสาว เธอไม่อยากให้ลูกสาวอยู่แต่ในบ้าน ลูกสาวได้แต่นั่งฟังเงียบๆ ข้าวหอมเก็บคำพูดของผู้เป็นแม่มาคิดทบทวน เธอมองตัวเองผ่านกระจกก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ เธอเริ่มจากการออกกำลังกายในทุกๆเช้า เธอจะตื่นขึ้นมาวิ่ง กินอาหารที่มีประโยชน์ เธอทำแบบนี้เป็นประจำ หนึ่งปีผ่านไป จากหญิงสาวที่หนักถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม กลายมาเป็นหญิงสาวที่มีหุ่นผอมเพรียว ผู้เป็นแม่ที่เฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวก็รู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ ทุกคนต่างหันมาชื่นชมในตัวข้าวหอม และข้าวหอมก็พร้อมที่จะไปโรงเรียนอีกครั้ง ข้าวหอมได้ทำให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาพยายามทำมันไม่สูญเปล่า